รู้ยังพระเจ้าตากไม่ได้อยู่แค่ในประวัติศาสตร์นะ แต่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของบางกอกใหญ่เลย ไม่ว่าคุณจะเดินไปมุมไหน สิ่งหนึ่งที่คุณจะสัมผัสได้ คือความศรัทธาของผู้คนย่านนี้ที่มีต่อพระเจ้าตากสินมหาราช เอาถ้าไม่เชื่อก็มาฟังชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้ดู เออคุณลุงเริ่มได้เลยครับ
ถ้าหนูๆมาแถวเนี้ยหนูจะเห็นว่าบริเวณนี้ทั้งหมดอ่ะ เป็นบริเวณวัดที่ผูกพันกับพระองค์ นะครับ ตั้งแต่วัด อรุณอันนี้รู้จักหมดแล้ว วัดหงส์อย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาวัดหน้ากลางคือวัดเนี่ย มีความผูกพันตั้งแต่สมัยพระองค์ยังคงอยู่ที่ กรุงธนบุรีนะครับ วัดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็เป็นแหล่งประวัติศาสตร์
จะหันไปทางไหน เรื่องราวของพระเจ้าตากก็ยังวนเวียนอยู่ในทุกมุมของบางกอกใหญ่จริงๆ บอกแล้วว่าชาวบางกอกใหญ่เป็นลูกพระเจ้าตากของแท้
เจ้าตากสินถือดาบข้างไหนกูขอตอบว่าถือดาบข้างวงเวียนใหญ่มีใครไม่รู้บ้าง